และนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ทาง Merchant Partner เลือกกองทุน Asset Plus DigiBlock เป็นกองทุนเด่นประจำสัปดาห์นี้ครับสำหรับเดือนกันยายนนะครับนักลงทุนก็ยังคงจับตามองความเป็นไปได้ที่ทางธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นครั้งแรกในรอบปีนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในเดือนสิงหาคมออกมาต่ำกว่าคาดอย่างมาก เน้นย้ำแหละครับว่าการชะลอตัวและก็ความเสี่ยงในตลาดแรงงานสหรัฐมีเพิ่มสูงขึ้น โดยการจ้างงานเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน ตำแหน่งเท่านั้นนะครับเมื่อเทียบกับที่ตลาดคาดการไว้ที่ระดับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ขณะที่การปรับทบทวนตัวเลขในช่วงก่อนหน้าก็มีแนวโน้มที่ถูกปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง สะท้อนภาพตลาดแรงงานที่อาจอ่อนแอกว่าที่เห็นในตอนแรกทำให้ตลาดเชื่อว่าเฟดน่าจะเลือกผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพื่อพยุงตลาดแรงงานในเดือนนี้ รวมไปถึงการลดดอกเบี้ยเป็นซีรีส์ในช่วงที่เหลือของปีหากเงินเฟ้อไม่ได้เร่งตัวร้อนแรงจนเกินไปครับ ซึ่งทาง Merchant Partner ก็มีมุมมองสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับตลาดเช่นกัน ทั้งนี้นะครับหากว่าทางธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมเดือนกันยายน รวมไปถึงการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมในช่วงที่เหลือของปี เราก็มองว่าหนึ่งในสินทรัพย์ที่น่าจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ก็คือ Bitcoin ครับ ดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องในตลาดทุน กระตุ้นการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง และก็ลดแรงจูงใจในการถือเงินฝากหรือพันธบัตรรัฐบาลลงไปครับ เงินลงทุนจึงมีโอกาสไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงที่มีอุปทานจำกัด อย่างเช่นตัว Bitcoin เป็นในสภาวะตลาดการเงินที่มีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย Bitcoin มักจะถูกมองเสมือนเป็นที่หลบเงินเฟ้อหรือทำหน้าที่เป็นทองคำดิจิทัลในบางช่วงครับ และ Asset Plus DigiBlock นะครับลงทุนอะไรก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวกองทุนเนี่ยลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเติบโตของเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลผ่านการลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศนะครับอย่างตัว VanEck Digital Transformation หรือเรารู้จักในชื่อตัว ดี เอ พี พี นะครับที่เน้นลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็มีการลงทุนในตัว Valkyrie Bitcoin Miner อี ที เอฟ นะครับหรือตัว ดับเบิลยู จี เอ็ม ไอ มุ่งเน้นลงทุนในธุรกิจเหมืองขุด Bitcoin ครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการลงทุนโดยตรงในหุ้นบล็อกเชนแล้วก็คริปโต เช่นตัว Coinbase แล้วก็ Robinhood ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ได้ประโยชน์จากกฎหมายตัว Genius Act ของสหรัฐที่หนุนปริมาณการซื้อขายในตลาดคริปโตเคอเรนซีการลงทุนในตัว Strategy นะครับหรือชื่อเดิมนะครับที่เรารู้จักกันในตัว MicroStrategy นอกจากจะเป็นผู้พัฒนาโซลูชันด้าน Data Analytics ให้ธุรกิจแล้วเนี่ยยังเป็นหนึ่งในองค์กรที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลกนะครับโดยมีมากกว่า หกแสนสามหมื่น บี ที ซี ซึ่งจุดเด่นของกองทุนนี้นะครับเนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนผ่านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ใช่การลงทุนโดยตรงในสกุลเงินดิจิทัล จึงสามารถใช้เป็นกลยุทธ์ในการช่วยกระจายความเสี่ยงทั้งจากผู้ที่มีการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีโดยตรง หรือนักลงทุนที่ยังไม่อยากเข้าไปลงทุนในเหรียญคริปโตโดยตรง แต่ต้องการสินทรัพย์การลงทุนที่มีผลตอบแทนเคลื่อนไหว สอดคล้องไปกับทิศทางของสินทรัพย์ดิจิทัลก็สามารถเลือกกองทุนนี้นะครับเป็นเครื่องมือในการลงทุนได้ อย่างไรก็ตามนะครับการพิจารณาโอกาสในด้านการลงทุนเนี่ยก็ควรทำควบคู่ไปกับการพิจารณาด้านความเสี่ยงด้วย เนื่องจากกองทุนนี้มีการลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีความผันผวนสูง เราจึงแนะนำให้มีสัดส่วนการลงทุนไม่เกิน ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมด โดยมองว่ากองทุนนี้เหมาะกับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูง มีความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีบล็อกเชนและตั้งเป้าการลงทุนระยะยาว สามถึงห้า ปีขึ้นไปครับ